อ๋อสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี เบิดทุกคนนะครับ ฤดูกาลนี้กับพี่น้องเอ้ยหญ้าร่วงหลายขนาดฝนตกมาใหม่ ควายก็ มีหญ้ากินอย่างหลวงหลายเลยพี่น้องเบิ่งเอา นะ โอ้หญ้าอย่างงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ครึ้มๆอยู่เลยเหมือนฝนจะตก แต่ก็มีแดดแน่ ควายก็บืดหญ้ากินนะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้พูดอะ หญ้างามคักโอ้ แต่สะอ่อนพี่น้อง กินเป็นฝูง ฝูงนี่อิ่มตลอดทุกมื้อช่วงนี้พี่น้องเอ้ย หญ้าหลายคัก ขึ้นอย่างงามเพราะว่าฝนตก ตลอดเด้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ แม่หญ้า เบิ่งหญ้าเลยพี่น้อง แต่ตอนหน้าแล้งก็ พอมีอยู่แต่บ่หลายปานใดพี่น้องแต่ บ่คือฤดูกาลนี้ ฤดูกาลนี้โอ้ บอกเลยพี่น้อง พื้นที่ยาวไป สี่สิบสี่ไร่เศษสามงานของ เฒ่าแก่เนาะ หรือว่าของเจ้านาย หญ้าเกิดงาม แดดส่ำๆยามเช้า เก้าโมงเกือบสิบโมงพี่น้อง เก้าโมงกว่าๆ แต่ว่าก็มีลมเลยพี่น้องวันนี้ เป็นลมแรงหรือลมท่วมบ่นี่ <laughs> ฝนตกดูกระดอพี่น้องช่วงนี้ เออ หญ้าก็เลยงามเอางามเอา ควายบ่ต้องห่วง เพียบโอ้พื้นที่เข้าไปข้างในอีกพี่น้อง หญ้าก็หลาย ฝั่งนั้นก็เป็นกำแพงเลยพี่น้อง มีเครื่องบินขึ้นจากสุวรรณภูมิ เครื่องบินหลายพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมา สามสิบนาทีขึ้น สี่สิบนาทีออกบ่รู้กี่คัน เครื่องบิน เบิ่งแล้วพี่น้องหญ้าไปแต่สะออนก็ยัง ต้องไปเกี่ยวบ่ต้องไปตัดต้องไปหยัง หลายคัก อืม เบิ่งเอาโลด งามเป็นงาม พี่น้องเบิ่งเอา ทั้งพี่อีกเด้อ แต่ว่าแม่นที่ของนายดอกแต่ว่าที่ของ เฮียเพิ่นอีกผู้หนึ่งแต่เพิ่น กินได้เพิ่นว่า ว่าแต่เบิ่งต้นไม้เพิ่น ตาสะออนพี่น้องเอ้ย บ่อนใดบ่มีหญ้าหลายปานนี้คือสิอันนั้นอยู่ แต่ว่าที่ของนายนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง หญ้างามคักช่วงนี้ กินจนเหลือพู้นแหละ เอ้า คลิปนี้ก็ บ่าวเก้งก็ขออำลาพี่อำลาน้องอำลา เอฟ ซี ส่ำนี้แหละพบพ้อกับ กันใหม่กับมื้อหน้าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงเพราะว่ามีงานข้างนอกหลายช่วง ตัดยุงตัดหญ้าอีกเลยพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้ได้ มาทำหน้าที่ เลี้ยงควายคือเก่าละพี่น้อง อ่ะจบลงกับภาพบรรยากาศฝูงควายกินหญ้างามๆ สบายดีและก็สวัสดีเด้อเบิดซุผู้ซุคน สวัสดีครับ